แนวคิดการเลี้ยงลูกด้วยอักษร Strong ค่ะ เสริมสร้างในเรื่องของการเติบโตทางด้านร่างกายจิตใจ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์อันดีของครอบครัวด้วยค่ะ ตัวแรกนะคะ S Support สนับสนุน ให้การสนับสนุนลูกในสิ่งที่ลูกต้องการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน การสนใจส่วนตัว หรือกิจกรรมที่เขาชื่นชอบ T Trust ความเชื่อมั่น แสดงความเชื่อมั่นให้ตัวลูก ให้เขารู้ว่าพ่อแม่เชื่อว่าเขาสามารถทำสิ่งต่างๆได้ดีค่ะ R Respect เคารพ เคารพในตัวตนความคิดแล้วก็ความรู้สึกของลูก แม้บางครั้งอาจจะแตกต่างจากความคิดของพ่อแม่ไปบ้าง O Open Communication การสื่อสารอย่างเปิดใจ เปิดโอกาสได้ให้ลูกเนี่ยได้พูดคุยหรือซักถามไม่ทำให้เขารู้สึกกลัวหรือว่าอึดอัด N Nurture นะคะ ดูแลทั้งทางร่างกายและก็จิตใจของลูกให้ได้รับการพักผ่อน ได้รับโภชนาการที่ดี แล้วก็ได้รับการศึกษาที่เหมาะสม บ่มเพาะในเรื่องของคุณธรรม ให้ความคิดเชิงบวก สอนให้ลูกรู้จักมีน้ำใจ แล้วก็รู้จักขอบคุณด้วยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ G Guide ชี้แนะแนวทาง เป็นผู้ชี้แนะแนวทางที่ดีให้กับลูก การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ หรือการจัดการกับอารมณ์ค่ะ